เลือกซื้อประกันสุขภาพแต่ละทีพอเปรียบเทียบความคุ้มครองแล้วงงมากครับ
เบี้ยประกันภัยสูง คนรายได้น้อย คนสูงอายุ เข้าไม่ถึง
บริษัทยกเลิกไม่ต่อสัญญาประกันสุขภาพเพราะแอดมิดบ่อย
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปกับประกันภัยสุขภาพแบบใหม่ที่สำนักงานคปภ.ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัยได้ปรับปรุงเพื่อให้ตอบโจทย์ครอบคลุมและเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งธุรกิจประกันภัย 1. ปรับปรุงให้ชัดเจนสอดคล้องกับข้อกฎหมายเพิ่มคำนิยาม Day Surgery ให้ยืดหยุ่น 2. กำหนดความคุ้มครอง 13 หมวดให้ครอบคลุมแยกความคุ้มครองให้ชัดเจนเปรียบเทียบง่ายลดการเบิกจ่ายที่ทับซ้อน 3. ต่ออายุกรมธรรม์ประกันภัยสุขภาพได้ทุกกรณียกเว้นการฉ้อฉลเรียกผลประโยชน์เกินจริง 4. กำหนดสภาพที่เป็นมาก่อนให้ชัดเจนว่าบริษัทจะให้ความคุ้มครอง 5. การปรับเบี้ยประกันภัยให้เหมาะสมโดยพิจารณาจากอายุและอาชีพ
อ๋อชัดเจนครับเลือกซื้อง่ายขึ้นเยอะ
แบบนี้ใครๆก็เข้าถึงประกันภัยได้
ระบุชัดแบบนี้แฟร์ดีนะครับ
การปรับปรุงมาตรฐานประกันภัยสุขภาพแบบใหม่ในครั้งนี้ สำนักงานคปภ.และภาคธุรกิจประกันภัยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนผู้เอาประกันภัยและการดูแลธุรกิจประกันภัยให้มีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปคปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ